بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราก็ กลับมาพบกันอีกนะครับ วันนี้ เราขึ้นมาสู่เนื้อหาใหม่นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปถึงเรื่องราวของ ส่วนหนึ่งของการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับนั่นก็คือการศรัทธา ใน เรื่องของเตาฮีดทั้งสามประการนะครับหรือองค์ประกอบสามประการในการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราจะขึ้นมาสู่เนื้อหาใหม่ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ การ เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าเราเรียนรู้แล้วว่าการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั้นเราจำเป็นจะต้องเคารพอัลลอฮ์ตะอาลาเพียงผู้เดียวใช่ไหมครับในเรื่องของเตาฮีดอัลอูลูฮียะห์ถ้าหากว่าเราไปเคารพสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ได้ไหมครับ ได้ไหมครับเราไปขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ได้ไหม ไม่ได้เราไปก้มสุญูดต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ได้ไหมครับ ไม่ได้ฉะนั้นการที่เราบอกว่าทำไม่ได้เนี่ยสิ่งนี้ภาษาอาหรับเรียกว่า ชิริก เพราะการกระทำนั้นคือชิริกแต่ชิริกคืออะไรเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับชิริกเนี่ย มีอยู่สองประการ หลักๆแต่บรรดาอุลามะบางท่านจะจำแนกแยกประการที่สามออกไป นะครับแต่ชนิดที่สามนั้นก็เป็นอีกชนิดหนึ่งของหนึ่งในสองอย่างนั้น ชิริกมีสองอย่าง ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าอัชชิรกุลอักบัรแปลว่าชิริกชิริกที่ใหญ่ ใหญ่ในที่นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายใช่ไหมครับและเป็นอันตรายเพราะอะไรพี่น้องเพราะเมื่อใดก็ตามที่ใครกระทำชิริกใหญ่นี้เนี่ย จะนำพาคนคนนั้นไปสู่ความพินาศแต่ชิริกใหญ่คืออะไรพี่น้องเรามาดูคำนิยามกันก่อน ชิริกใหญ่นั้นหมายถึงการที่เรานั้นทำให้สิ่งอื่น มาเทียบเท่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมีสิ่งใดเหมือนกับพระองค์ไหม ไม่มีใช่ไหมครับในทุกด้านทั้งความสามารถทั้งเดชานุภาพทั้งพระนามและคุณลักษณะและสิทธิในการได้รับการเคารพสักการะไม่มีสิ่งใดจะมีสิทธิ์ เหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ปรากฏว่าเราทำให้สิ่งหนึ่ง มาอยู่ในสถานะเดียวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆแล้วเราควรจะขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาเพียงผู้เดียวแต่ปรากฏว่าเราไปขอต่อสิ่งอื่นด้วย เราไปขอต่อคนตายด้วยใช่ไหมครับและเราหวังจากคนตายด้วยแสดงว่าเรากำลังทำให้คนตายเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกับอัลลอฮ์เทียบเท่าอัลลอฮ์ฉะนั้นนี่แหละคือคำนิยามของคำว่าชิริกใหญ่ เราทำให้สิ่งหนึ่งเทียบเท่ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอเราทำให้สิ่งนั้นเทียบเท่ากับอัลลอฮ์แล้วเนี่ย เราก็หวังและขอและอิบาดะห์ต่อสิ่งนั้นเหมือนกับเวลาที่เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับในขณะที่เราหวังอยากจะได้รับสิ่งที่ดีเราหวังจากอัลลอฮ์ในเวลาเดียวกันก็หวังจากคนตายเหมือนกัน เห็นไหมเราไปเยี่ยมคนตายเนี่ยแต่เรากลับหวังอยากจะได้รับสิ่งที่ดีจากคนตายเวลาที่เราไปเยี่ยมเขาฉะนั้นเรากำลังทำให้สองสิ่งนั้นอยู่ในสถานะเดียวกันซึ่งความเป็นจริงแล้วการกระทำนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม ใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเนี่ยใช่ไหมครับจึงทำให้เรารู้ว่าชีริกใหญ่เป็นการกระทำที่อันตรายมากที่สุดเพราะอะไรพี่น้องเพราะใครก็ตามที่ทำชีริกใหญ่ จะทำให้คนคนนั้นตกจากการเป็นมุสลิมโดยทันที ตกจากการเป็นมุสลิมแปลว่าคนคนนั้นไม่ได้เป็นมุสลิมเลยนะแต่ในบางครั้งเราออกจากศาสนาโดยที่เราไม่รู้ว่าเราตกศาสนาแล้วเนี่ยเป็นอันตรายมากๆฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมุสลิมทุกคนก็คือเขาอาจจะกลัวอะไรหลายๆอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจำเป็นจะต้องกลัวมากที่สุดคืออะไรพี่น้องกลัวชิริก ใช่ไหมกลัวว่าตัวเองจะตกไปทำชิริกเพราะทำอะไรแล้วอันตราย นำพาไปสู่ความพินาศเพราะเราจะไม่รู้เลยนะพี่น้องว่าชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ย เราอยู่ในศาสนาหรือไม่อยู่ในศาสนาเรายังไม่รู้เลยเพราะหากว่าเราทำชีริกใหญ่โดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยใช่ไหมครับเราก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าวันที่เราตายเนี่ยเราตายในสภาพที่ยังเป็นผู้ศรัทธาหรือเปล่า ฉะนั้นอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากพี่น้องเคยสังเกตไหม คนที่เขา รักษาสุขภาพ เห็นไหมกลัวจะเป็นโรค ไม่กล้ากินไอ้นั่นไม่กล้ากินไอ้นี่เดี๋ยวโรคเดี๋ยวไขมันเดี๋ยวความดันเดี๋ยวหัวใจเดี๋ยวอะไรต่างๆนะพยายามระวังรักษาตัวเอง เวลาที่เราอยู่ในฤดูหนาว เราพยายามที่จะหาเสื้อผ้ามาใส่ปกป้องกลัวว่าร่างกายจะเจ็บป่วย เห็นไหมเราเจอฝนคนไทยเนี่ยเจอฝนไม่กล้าออกจากบ้านกลัวว่าจะเป็นไข้จะเป็นหวัด เรายังมีความรู้สึกเช่นนั้นเลยแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกคนแต่ชีริกทำไมเราไม่กลัวพี่น้อง สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราฝนตกเราไม่สบายเราถูกลงโทษไหมไม่ถูกใช่ไหมหรือเราอ้วนไปจนกระทั่งเป็นไขมันเราถูกลงโทษไหมเราไม่ถูกนอกจากว่าเราเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายเราได้รับอันตรายอันนั้นเป็นบาปใช่ไหมครับแต่ชีริกใหญ่ ทำไมเรากลับไม่กลัวเพราะทำไปแล้วตกศาสนานะถูกลงโทษนะและมีความผิดอีกหลายประการฉะนั้นอันนี้จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราอย่างมากเราจะต้องเตือนตัวเรานะครับเตือนคนในครอบครัวของเราให้ระวังชิริกโดยเฉพาะชิริกใหญ่เพราะนำมันจะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันพี่น้องว่า เพราะอะไรหรือสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องกลัวชิริกใหญ่นะครับ ประการแรก ประการแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนพวกเรา เตือนพวกเราให้ระวังจากการทำชิริกใหญ่ อัลลอฮฺบอกว่าลาตัจอะลูลิลลาฮิอันดาดัน อัลลอฮฺบอกว่าและ พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ยึดเอาสิ่งใดมาเคียงคู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้ทำให้สิ่งใดอยู่ในสถานะเดียวกับอัลลอฮฺฉะนั้นนี่เป็นคำสั่งของใครพี่น้อง คำสั่งของอัลลอฮ์และเป็นคำสั่งห้าม เราไม่กลัวเหรอ เราไม่กลัวเหรอเวลาที่เราทำพี่น้อง ฉะนั้นนี่เป็นอันตรายใช่ไหมครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้ว่ามันมาตะวะฮุวะยะดะอูมินดูนิลลาฮินิดดัน ดะคอลันนาร์ท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่ตายไปในสภาพที่เขาเคยวิงวอนขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ยึดเอาสิ่งอื่นมาเทียบเท่ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนตายเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย คนคนนั้นจะต้องเข้านรกแปลว่าตายไปในสภาพที่ยังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวยังไม่ได้สำนึกผิดยังไม่ได้เตาบัตตัว ท่านรอซูลเตือนไหมรอซูลเตือนอัลลอฮ์ตะอาลาเตือนไหมเตือนและถามว่าไม่อันตรายเหรอพี่น้อง เราไม่กลัวเหรออัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าวัลลดีนะกะฟะรูละฮุมนารุญะฮันนัมและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธพวกเขาจะต้องได้รับการลงโทษในไฟนรกญะฮันนัม ปฏิเสธยังไงคนตกศาสนาคนกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์คนวิงวอนขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นั่นแปลว่าเขาปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าตายไปในสภาพเช่นนั้นไม่ต้องหวังรางวัลแล้วนะในวันกิยามะห์ไม่ต้องหวังความเมตตาแล้วนะใช่ไหมครับไปหาหมอผีเนี่ยทำไสยศาสตร์นี่เป็นชีริกใหญ่นะพี่น้องเพราะเรากำลังขอความช่วยเหลือกับใครจากชัยฏอนจากมนุษย์ ใช่ไหมมีหนำซ้ำเขาให้เราทำในสิ่งที่เป็นการที่ทำไปแล้วตกศาสนา ฉะนั้นเราไม่กลัวหรอพี่น้อง อัลลอฮ์จึงบอกว่าลายุกฎออะลัยฮิมฟะยะมูตูวะลายุคัฟฟะฟุอันฮุมมินอาซาบิฮาพอคนเหล่านั้นถูกลงโทษอยู่ในไฟนรกเนี่ยคือคนที่ปฏิเสธคนที่ตายไปในสภาพที่มีชีริกใหญ่ติดตัวเนี่ยเมื่อพวกเขาอยู่ในนรกเนี่ยพวกเขาปรารถนาอยากจะให้พวกเขาได้รับการลงโทษจนกระทั่งว่าตายอยากจะตาย ที่ไหนในนรกหรือต้องการที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาลดหย่อนการลงโทษสักหน่อยใช่ไหมอัลลอฮฺบอกกะซาลิกะนัจซีกุลละกะฟูรดังกล่าวนั้นแหละที่เราจะตอบแทนจะลงโทษบรรดาผู้ที่ปฏิเสธทุกคนวะฮุมยัสตริคูนฟีฮา และพวกเขาก็จะร้องตะโกนอยู่ในนรกบอกว่าร็อบบะนาอัคริจนานะอมันศอลิฮันฆอยรัลลซีกุนนานะอมันพวกเขาจะร้องเรียกอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ โอ้พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขอพระองค์ได้โปรดให้พวกเราออกไปจากนรกได้เถิด ออกไปจากนรกแปลว่ากลับไปมีชีวิตในดุนยาใหม่ซ้ำอีกครั้งเดียวเถิดเพื่อที่เราจะไปทำการงานอื่นที่ไม่ใช่ชิริกที่เราเคยทำ เราจะไปทำสิ่งอื่นที่ไม่ใช่การปฏิเสธต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ที่เราเคยทำในดุนยา เพราะอะไรพี่น้องถูกลงโทษเพราะชิริกเพราะการปฏิเสธอัลลอฮ์ตะอาลาจึงกล่าวกับบรรดาชาวนรกเหล่านั้นบอกว่าอาวะลัมนุอัมมิรกุมมายะตะซักกะรุฟีฮิมันตะซักกะอัลลอฮ์ตะอาลาถามบอกว่าและเราไม่เคยให้พวกเจ้ามีชีวิตอยู่ในดุนยา แล้วก็มีคนมาเตือนมาห้ามมาปรามมาสั่งมาสอนพวกเจ้าแล้วกันนั้นหรือ เพื่อที่พวกเจ้าจะได้คิดจะได้ตรึกตรองจะได้ใคร่ครวญว่าจาอะกุมุนนะซีรและผู้ตักเตือนได้ถูกส่งมายังพวกเจ้าแล้ว ฟะลูกูฟะมาลิซอลิมีนมินนะซีรดังนั้นวันนี้พวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษเถิดสำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาจะไม่มีผู้ใดสามารถที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้ ฉะนั้นเราไม่กลัวหรอกพี่น้องชิริก ฉะนั้นสิ่งนี้คนในสังคมเราเนี่ยไม่กลัวเลยพี่น้องคนในสังคมส่วนใหญ่ชิริกไม่กลัวนะ เขาไม่กลัวเขาบอกว่าชิริกคืออะไรคนในสังคมเรา เขาบอกว่าชิริกคือการที่เราเชื่อว่ามีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์ อาลุลกีตาบเนี่ย ยิวกับคริสต์เนี่ย ที่ยังอยู่ในแนวทาง ของพวกเขานะ ที่ยังไม่ได้แตกแยกออกไปว่าเชื่อว่ามีสามส่วนเนี่ยนะ หรือยิวเนี่ย เขายังเชื่อว่า พระเจ้ามีองค์เดียวเลย ใช่ไหมแต่มุสลิมเราบอกว่าทำชิริกเมื่อไรเมื่อเชื่อว่ามีพระเจ้าหลายองค์ ฉะนั้นเวลาที่วิงวอนขอแต่สิ่งอื่นเขาบอกไม่ใช่ชิริก ไปขอคนตายไม่ใช่ชิริก เห็นไหมตะวัสซุลหรือใช้สื่อกลางกับคนตายหรือกับสิ่งอื่นกับโตวะลีไม่ใช่ชิริก แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ห้ามเตือนอย่าทำชิริกเนี่ยถูกกล่าวหา ถูกป้ายสีโดยกับสิ่งหรือคำพูดหรือฉายาต่างๆนานาพวกนี้เป็นกรมบูดาพวกนี้เป็นคณะใหม่พวกนี้เป็นวะฮาบีพวก อัลลอฮ์บอกว่าในอัลกุรอาน อัลลอฮ์พูด หรือท่านอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบพูด อัลลอฮ์ตะอาลาพูดหรือกลุ่มคณะใหม่พูดเอามาจากไหนพี่น้องกลุ่มคณะใหม่ ไม่มี ไม่มีกลุ่มคณะใหม่ไม่มีกรมบูดามีแต่สิ่งที่เขากล่าวร้าย ให้แก่คนเหล่านั้นดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์เป็นผู้ห้ามพวกเรา ห้ามมิให้พวกเราทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้ประการแรก ประการที่สองสาเหตุที่พวกเราจำเป็นจะต้องกลัวชิริกเพราะอะไรพี่น้อง เพราะขนาดบรรดานบียังกลัวเลย บรรดานบียังกลัวแล้วเราไม่กลัวเหรอ จะมีใครที่อยู่ในสถานะที่สูงส่งยิ่งไปกว่าบรรดานบีพี่น้อง จะมีใครพี่น้องในหมู่บรรดาหมู่มนุษย์ไม่มีอีกแล้ว ใช่ไหมบรรดานบีเนี่ยจะอยู่ในสถานะที่สูงส่งที่สุดจากบรรดาหมู่มนุษย์เนี่ย แต่ถึงแม้กระนั้นบรรดานบีกลับเป็นคนที่กลัวชิริก ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม พี่น้องเห็นไหมในสังคมในยุคสมัยที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมีชีวิตอยู่นั้นเป็นยุคที่คนกราบไหว้อะไรกราบไหว้บูชารูปเจวิตรูปปั้น ใช่ไหมท่านนบีอิบรอฮีมอาศัยอยู่ในยุคสมัยนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาส่งท่านนบีอิบรอฮีมมาเพื่อห้ามเพื่อเตือนผู้คนจากการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็กลัว กลัวถึงขนาดว่าตัวของท่านและกลัวว่าลูกหลานของท่านจะไปยุ่งเกี่ยวกับชิริกอัลเลาะห์ตะอาลาเล่าให้พวกเราฟังไว้ในอัลกุรอานถึงดุอาที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์บอกว่าวะจนุบนีวะบะนียะอันนะอบุดัลอัศนามและโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดทำให้ตัวของข้าพระองค์คือตัวท่านนบีอิบรอฮีมและลูกหลานของข้าพระองค์เนี่ยห่างไกล อิจนุบนีห่างไกลจากการกราบไหว้บูชารูปเจวิตด้วยเถิดฉะนั้นการกราบไหว้บูชารูปเจวิตไม่ได้แปลว่าเราไปก้มกราบอย่างเดียวนะเราไปขอใช่ไหมครับเราไปขอเราไปหวังเรากลัวสิ่งนั้นจนกระทั่งว่าละทิ้งบทบัญญัติของศาสนาและไม่ได้หมายถึงรูปเจวิตอย่างเดียวหมายถึงสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เดี๋ยวต้นไม้ ใช่ไหมก้อนหินคนตายหรือคนที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าใช่ไหมครับและคิดว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นลักษณะเฉพาะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ร็อบบิอินนะฮุนอัฎลันนะกะซีรัมมินันนาสโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงรูปเจวิตเหล่านั้นทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยหลงไปจากหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ใครพี่น้อง ที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามใช่ไหมครับโดยเหตุนี้ท่านอิบรอฮีมอัตตัยมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นหนึ่งในบรรดา อิหม่าม ในยุคสมัยซะลัฟเนี่ยท่านกล่าวว่าอะไรพี่น้องท่านพูดบอกว่ามันยะมานุนบะลาอะบะดะอิบรอฮีม และใครที่เขาคิดว่าเขาจะปลอดภัยจากบาลานี้ นอกจากท่านนบีหลังจากท่านนบีอิบรอฮีมอีกแล้วนั่นหมายความว่าเมื่อท่านนบีอิบรอฮีมขณะท่านนบีอิบรอฮีมยังกลัวเลยเนี่ย และใครคิดว่าตัวเองจะปลอดภัย ฮะขณะท่านนบีอิบรอฮีมผู้เป็นคอลีนผู้เป็นผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลา รักมากที่สุดหนึ่งในสองคนจากบรรดานบีนะยังกลัวนะ แล้วใครที่เขาคิดว่าเขาจะปลอดภัยฉะนั้นเราทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องกลัวเหมือนกันจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันเพราะเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ขอดุอาทุกเช้าและทุกเย็นบอกว่าอะไรพี่น้องอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลกุฟริวัลฟักริโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์วิงวอนขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการปฏิเสธซึ่งคำว่าการปฏิเสธในที่นี้มีความหมายรวมไปถึงการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ก็นับว่าเป็นการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลฟักริและให้รอดพ้นจากความยากจนวะอูซุบิกะอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิลกับริ ลาอิลาฮะอิลลาอันตะโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์ขอคุ้มครองขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นดุอาบทนี้เป็นดุอาที่เราควรจะจำเหมือนกันนะครับ ดุอาเต็มๆนะแต่ผมเขียนให้บนกระดานอัลลอฮุมะอาฟินีฟีบะดะนีอัลลอฮุมะอาฟินีฟีซัมอีอัลลอฮุมะอาฟินีฟีบะศรีลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลกุฟริวัลฟักริอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิลกับริลาอิลาฮะอิลลาอันตะประมาณเจ็ดประโยคเดี๋ยวผมเขียนให้บนกระดานนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอ่านในทุกเช้าและทุกเย็นเช้าสามจบเย็นสามจบนะครับ สองแล้วนะประการที่สาม สองคือบรรดานบียังกลัวชิริกและเราไม่กลัวใช่ไหมประการที่สามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเรา ได้บอกพวกเราไว้ในหะดีษหลายต่อหลายบทและคำบอกเล่าของท่านรอซูลนั้นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและการบอกเล่าของท่านรอซูลไม่ใช่เป็นการบอกถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเฉยๆนะแต่เป็นการเตือน เป็นการเตือนเตือนอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าในยุคสมัยสุดท้าย นี่สุดท้ายหรือยังสุดท้ายแล้วนะแต่ยังไม่ท้ายสุดสุดท้ายแล้ว ชนชาติอาหรับ จะกลับมากราบไหว้บูชารูปเจวิตอีกครั้งหนึ่งวะลยาซุบิลลาห์ เริ่มหรือยัง เริ่มหรือยังพี่น้อง เริ่มแล้วนะ ในยะซีเราะตุลอาหรับเนี่ย ในคาบสมุทรอาหรับตอนนี้เริ่มแต่ไม่ใช่ซาอุดีนะ ซาอุดีไม่อนุญาตให้มี บาตไม่มีโบสถ์ทั้งคริสต์ทั้งยิวหรือแม้กระทั่งสถานที่ที่ไว้กราบไหว้บูชาสิ่งนอกจากอัลลอฮ์ไม่อนุญาตให้มีทั้งสิ้น แต่ในประเทศอาหรับบางประเทศนะครับสมมติอาหรับนะมีแล้วแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารด้วย ใช่ไหมครับอันนี้เป็นอันตรายเนี่ยท่านรอซูลเตือนไว้แล้วนะเตือนไว้แล้วรอซูลว่ายังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าลาตะกูมุสซา ฮัตตายัลฮะกะกะบาอิลมินอุมมะตีฮัตตายัลฮะกะกะบาอิลุมินอุมมะตีบิลมุชริกีนท่านรอซูลบอกวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นแปลว่านี่เป็นสัญญาณของวันกิยามะห์วันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งจะมีอาหรับหลายๆเผ่าจากประชาชาติของฉันแปลว่าชนชาติอาหรับจะปฏิบัติตามมุชริกีน นะจะปฏิบัติตามมุชริกีนวะฮัตตาตะบุดะกะบาอิลุมินอุมมะตินเอาซานจนกระถึงขนาดว่ามีอาหรับหลายๆเผ่าจากประชาชาติของฉันจะกลับไปกราบไหว้บูชารูปปั้นรูปเจเวต นี่ใครเตือนพี่น้อง ท่านรอซูลเตือน มีหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกลาตะกูมุสซาอะตุวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นฮัตตาตัตตลิบะอิลยาตุนิซาอิดาวซินอะลาซิลคอลซะ ท่านรอซูลบอกวันกิยามะห์จะไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งจะมีสตรี ไปมุงไปชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ที่รูปเจวิตรูปหนึ่งที่มีชื่อว่าดิลคาลาซะ ดิลคาลาซะเป็นชื่อของรูปปั้น ที่เคยถูกกราบไหว้บูชาในยุคสมัยญาฮิลียะห์รูปปั้นเนี้ยจะ เดิมทีแล้วเคยอยู่ณ ตอนใต้ของเมืองปออิฟเป็นรูปปั้นที่อาหรับเผ่าดาวส์ อัดดาวส์หรืออัดดาวซีเนี่ยในยุคสมัยก่อนเคยกราบไหว้บูชา พอก่อนถึงวันกิยามะห์จะมีการค้นพบ รูปปั้นนี้และคนก็จะเริ่มศรัทธาให้ความเคารพแล้วก็หันไปกราบไหว้บูชาท่านรอซูลบอกว่าฟิตนะห์จะเริ่มขึ้นจากบรรดา สตรี ไปไหนไปชุมนุมไปขอไปอยู่ที่ไหนที่รูปปั้นที่มีชื่อว่าดิลคอลาซะ เริ่มหรือยัง เริ่มแล้ว ทุกวันนี้เริ่มจากอะไร จากองค์กรการฟื้นฟู โบราณวัตถุ เห็นไหมมีทั่วไป มีการสืบเสาะหาสิ่งที่เป็นวัตถุโบราณ ใช่ไหมครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้อง นครมักกะฮ์กับนครมะดีนะห์นะครับให้พ้นจากความเลวร้ายในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเอาไว้และมันก็เริ่มมาจากสิ่งนี้แหละพอเขามีการพิสูจน์มีการค้นหาจนกระทั่งว่าค้นพบวัตถุโบราณก็จะมีการนำกลับมาบูรณะกลับมาเขาเรียกว่าปฏิสังขรณ์กลับมาดูแลคราวนี้ก็จะชัยฏอนก็จะเริ่มเข้ามาเหมือนยุคสมัยท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามดังนั้นในยุคสมัยนั้นคนอาหรับ จะมีคนหันกลับไปกราบไหว้บูชารูปเจเวตดังนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องพวกเรานะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนบอกว่าละตัตตะบิอุนนะซุนนะมันกานะกับละกุมชิบรันบิชิบรินวะซิราอันบิซิราอันท่านรอซูลบอกพวกท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตามจะทำตามกลุ่มชนก่อนหน้าพวกท่านคืบต่อคืบศอกต่อศอกหมายความว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยจะทำตามพวกเขาทั้งหมดเลยดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเรานะครับว่าการกราบไหว้บูชารูปเจเวตจะถูกนำกลับมากระทำอีกครั้งหนึ่งในยุคสมัยก่อนวันกิยามะห์และถามหน่อยสิว่าเราไม่กลัวเหรอ เห็นไหม ประการที่สี่ นะครับ มีหะดีษนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนให้พวกเรารู้ว่า ชิริกนั้น เป็นสิ่งที่ซ่อนเร้น และเมื่อชิริกเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นนั้นหมายความว่าในบางครั้งเมื่อชิริกเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราไม่ทันระวังตัว เราไม่ทันรู้ตัวอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวแล้วถามสิว่าเมื่อท่านรอซูลเตือนแบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่กลัวหรอพี่น้อง เรากลัวไหมกลัวสิใช่ไหมครับพระรอซูลสอนบอกว่าละชิรกุฟีกุมอัคฟามินดะบีบินนัมลีท่านรอซูลบอกว่าชิริกที่มันจะเกิดขึ้นในหมู่พวกท่านน่ะ มันเหมือนกับมดสีดำเวลาที่มันคืบคลานนั่นคือมดเวลาที่มันคืบคลานเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยมดมันเดินอยู่ข้างๆเราเนี่ยเรารู้สึกไหม เราไม่รู้สึกหรอกบางครั้งมันเดินอยู่บนตัวเราด้วยซ้ำเนี่ยเรายังไม่รู้สึกเลยแสดงว่าชีริกเนี่ยอันตรายพี่น้องใช่ไหมครับเพราะบางครั้งมันเกิดขึ้นกับตัวเราเราไปทำโดยที่เราไม่รู้ตัวและนั่นแหละมันทำให้เรานำพาพวกเราไปสู่ความพินาศโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอะลาอะดุลลุกุมอะลาชัยอินอิซากุนตุมูฮุมกุลตุมูฮุอัซฮะบัลลอฮุอันกุมกะลีละชิรกิวะกะลีละชิรกิวะกะซีเราะฮูท่านรอซูลบอกเอาไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะสอนให้พวกเจ้ารู้ถึงสิ่งสิ่งหนึ่งเมื่อพวกเจ้ากล่าวถ้อยคำนั้นแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะขจัดชิริกให้พ้นไปจากพวกเจ้าทั้งมากและก็น้อยทุกชนิดกล่าวว่าอะไรพี่น้องอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอัลอุชริกะบิกะชัยอัน ใช่ไหมครับ วะอะนะอะลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัมโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการที่ข้าพระองค์จะกระทำชิริกต่อพระองค์ทำโดยที่ข้าพระองค์รู้ตัว รู้ว่าอันนี้ชิริกขอความคุ้มครองต่อให้พ้นจากสิ่งนี้และขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากสิ่งที่ข้าพระองค์ทำไปโดยที่ข้าพระองค์ไม่รู้ขอพระองค์อภัยให้แก่ข้าพระองค์ได้เถิดในบางครั้งนั้นข้าพระองค์ไม่รู้ว่าทำชิริกไปดังนั้นนี่เป็นดุอาอีกบทหนึ่งที่เราควรที่จะต้องจดจำและจะต้องท่องจำไว้เป็นอย่างดีนะครับ มีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเรานะครับได้สอนพวกเราบอกว่าอะลาอุคบิรุกุมบิมาฮุวะอัควะฟุอะลัยกุมอินดีมินัลมะซีฮิดดัจญาลท่านรอซูลบอกว่าเอาไหมเดี๋ยวฉันจะบอกให้พวกเจ้ารู้ถึงสิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับพวกเจ้ามากกว่า ดัจญาล เห็นไหมแสดงว่ามันเลวร้ายคืออะไรพี่น้องท่านรอซูลบรรดาซอฮาบะห์บอกบะลาอยากรู้สิครับท่านรอซูลอะไรเหรือครับท่านรอซูล ท่านรอซูลบอกอัชชิรกุลคอฟีนั่นคือชิริกที่ซ่อนเร้น อันยะกูมัรรจุลุยุศ็อลลีฟะยุซัยยินุศอลาตะฮูลิมายะรอมินนะฎริรจุลินชิริกที่ซ่อนเร้นคือการที่ผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นยืนละหมาดและเขาก็พยายามทำให้ละหมาดของเขานั้นดูดีดูสวยงามดูวะเราะดูสุขุมดูมีสมาธิเพื่อต้องการที่จะให้คนอีกคนหนึ่งเห็นในสิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่ นี่อันตราย อันนี้อันตรายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคสมัยสุดท้ายนี้ ผมเคยพูดกับพี่น้องหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว บอกว่ายุคสมัยสุดท้ายเรานี่คนชอบ เวลาทำอิบาดะห์ อัดวิดีโอ ละหมาด อัดวิดีโอ ใช่ไหมถ่ายรูปในขณะละหมาด ถ่ายรูปในขณะปฏิบัติอิบาดะห์ ใช่ไหมครับฉะนั้นการกระทำแบบนี้เป็นอันตรายไหมเป็นอันตรายและเราทำเพื่อต้องการให้คนเห็น ใช่ไหมครับในขณะที่เรากำลังทำอิบาดะห์ หรือแม้กระทั่งเวลาเราไปทำฮัจญ์ ไปทำอุมเราะห์ อัดวิดีโอเซลฟี่ไลฟ์สดบอกนี่ฉันกำลังอยู่มักกะนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่โอ้คนเต็มเลยนี่โมแต่งตัวกำลังไปฮารอมแล้ว เพื่ออะไรพี่น้อง เราไปทำอิบาดะห์เพื่อใครครับเพื่ออัลลอฮ์ ไม่ได้เพื่อให้มนุษย์ได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเลยใช่ไหมหนึ่งโอ้อวดแล้วสองบางครั้งทำร้ายจิตใจเขาอีกโอ้ยเขาอยากไปไม่ได้ไปดูสิมันถ่ายอยู่นั่นแหละใช่ไหมฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายเป็นสิ่งที่จะทำให้อิบาดะห์ที่เรากระทำนั้นไม่ได้รับการตอบแทนนั่นเองนะครับและประการสุดท้าย สาเหตุที่ทำให้เราต้องจำเป็นจะต้องกลัวชิริกนั่นก็เพราะว่าในยุคสุดท้ายนี้มีผู้ที่เรียกร้องไปสู่การหลงทางหรือพูดง่ายๆก็คือมีบรรดาดุอาตหรืออุลามะไม่ดีนะหรือชั่วนะเพราะอะไรเพราะมีผู้รู้หลายๆคนพยายามที่จะเรียกร้องเชิญชวนและก็ปกป้องชิริกและก็บอกคนบอกว่าทำไปเลยอันนี้ไม่ใช่ชิริก นี่แหละพี่น้องดุอาชั่วอุลามะชั่วที่สอนให้คนทำในสิ่งที่ค้านกับอัลกุรอานและสิ่งที่ท่านรอซูลได้เตือนพวกเราท่านรอซูลบอกอินนะมินอัควะฟิมาอาคาฟุอาลาอุมมะตีอัลอาอิมมะตัลมุฎิลลีนท่านรอซูลบอกแท้ที่จริงหนึ่งในสิ่งที่ฉันกลัวเหลือเกินว่ามันจะเกิดขึ้นกับประชาชาติของฉันคือบรรดาอาอิมมะบรรดาผู้นำบรรดาผู้รู้ที่หลงทางที่จะทำให้คนหลงทางเพราะกี่มากน้อยแล้วพี่น้องกี่มากน้อยแล้วที่คนหลงทางเพราะผู้รู้ผู้รู้บอกทำได้ไม่เป็นอะไรไม่ใช่ชิริกอันนี้เป็นตะวัสซุลทำได้อย่าไปฟังวะฮาบีอย่าไปฟังกอมบูดาพวกนั้นมีแต่ชิริก นี่อันตรายพี่น้องใช่ไหมครับฉะนั้นหากว่าเราเลือกคบคนผิด ใช่ไหมนั่นจะเป็นสิ่งที่นำพาพวกเราไปสู่ความพินาศและความเลวร้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนพวกเราดังนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดเมตตาพวกเรานะครับและก็คุ้มครองพวกเรานะครับให้รอดพ้นจากการทำชิริกเพราะว่าชิริกนั้นจะเป็นสิ่งที่นำพาพวกเราไปสู่บั้นปลายอันเลวร้ายเดี๋ยวเราค่อยเรียนต่อในคาบที่สองนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม